ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทิติมา เกตแก้วนะคะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ โดยในโครงการของเราก็คือโครงการเพิ่มศักยภาพซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยเป็นโครงการความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ ที่จะพัฒนามะม่วงแก้วขมิ้น ซึ่งเป็นมะม่วงพื้นบ้าน ซึ่งเขาอยากจะแปรรูปให้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นแช่อิ่ม เพื่อเป็นมะม่วงที่จะส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ อบต. บางยอ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยนำมะม่วงแก้วขมิ้น มาแปรรูปเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นแช่อิ่ม เป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์นะคะ ที่มีศักยภาพสูงให้กับชุมชน และทำให้ชุมชนภายนอกได้รับรู้ถึงศักยภาพหรืออัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็ได้มีการจัดอบรมในเรื่องของกระบวนการแปรรูปมะม่วงแก้วขมิ้นแช่อิ่ม เพื่อให้เกิดเป็น ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ที่ส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอบต.บางยอ ซึ่งต่อไปในอนาคตนะคะ หลังจากที่เราได้แปรรูปมะม่วงแก้วขมิ้นแช่อิ่มแล้ว เราก็จะมีการต่อยอดโดยการทำบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อที่จะสามารถส่งเสริมการขายการตลาดให้กับอบต.บางยอ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบนะคะ ที่จะถือว่าเป็นการพลิกโฉมให้กับชุมชน และส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะว่าวันนี้พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีทีมวิทยากรจาก2สถาบันนะคะ ก็คือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเองนะคะ ก็คืออาจารย์บุษกรนะคะ อาจารย์บุษกรนะคะ แล้วก็อาจารย์นวลละหงษ์นะคะ ที่มาจากคณะวิทย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี แล้วก็เราก็มีผู้ร่วมทีมก็คือมาจากวิทยาลัยสวภา
อาชีวศึกษาสวภาค่ะ
อาจารย์ลมิตาค่ะ แล้วก็อาจารย์ ทัชกรค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมีมะม่วงที่ให้ทำเนี่ย2สูตร แยกกลุ่มคนละสูตร เพราะฉะนั้นมะม่วงมาเรารู้ละล้างก่อนเพื่อให้ความสะอาดของมะม่วงเวลาปอกจะได้ไม่ลื่นเนาะปอกเปลือกเสร็จก็คือพยายามปอกเอาส่วนที่เป็นเปลือกสีเขียวออกให้หมด อย่าให้มันติดใช่ไหมคะ ปอกสวยงามแค่ไหนขึ้นอยู่กับฝีมือ ชิ้นจะมีรอยแหว่งรอยอะไรเราก็ต้องดูเวลาเราขายอะถ้าเราขายแล้วชิ้นมันสวยเสมอกันไม่มีชิ้นริม เราก็ขายได้เกรดที่ดีขึ้น ชิ้นที่มีชิ้นริม หรือชิ้นที่มีแบบอุ้ยมีแมงเจาะแล้วไปตัดแหว่งแหว่งออกอะมันถามว่ามันกินได้ไหมมันกินได้แต่เวลาไปขายอะมันไม่สวยมันก็จะเป็นเกรดรองลงมา นะคะดองเกลือก่อนสัดส่วนก็จะอยู่ในสูตรที่1เพราะว่ามะม่วงจะมีความเปรี้ยวสูงกว่าก็จะต้องมีการดองน้ำเกลือเพื่อดึงเอาความเปรี้ยวของมะม่วงออกมันก็สามารถประยุกต์ใช้กับมะม่วงที่มีความเปรี้ยวนะคะแต่ว่าจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แช่นานแช่ไม่นานแต่ว่าสูตรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเฉพาะกับมะม่วงนะคือไม่ใช่ว่าอุ๊ยเอาสูตรนี้ไปแล้วทำกับทุกมะม่วงไม่ได้ความแน่นเนื้อความเปรี้ยวความอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันโอเคไหมคะอ่ะก็เป็นพื้นฐานนะอ่ะ ในเมื่อตรงนี้เขามีความเปรี้ยวเขาแช่เกลือก่อนสูตรส่วนผสมก็จะอยู่ในสูตรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแช่เลย
อันนี้ของในส่วนของครูนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงที่ปอกแล้วใน 5 กิโลเนี่ยพอตัดแต่งแล้วจะได้ประมาณ 3 กิโลในชิ้นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้ำเกลือนะคะ จะเป็น 1.5 ลิตร ก็คือน้ำดื่มขวดใหญ่ ค่ะ แล้วก็เกลือนะคะเป็นปรุงทิพย์นะคะ หรือว่าเป็นเกลือจริงๆแล้วเป็นเกลือแกงก็ได้แต่ปรุงทิพย์ค่อนข้างจะมีความเค็ม เราอาจจะอย่างที่ครูเขียนไว้ 4 ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะลดระยะเวลาลงได้อีกหน่อยหนึ่งด้วยเพราะว่ามะม่วงค่อนข้างวันนี้ค่อนข้างจะ ไม่เปรี้ยวนะคะแล้วก็ลองชิมเอาก็ได้นะคะ ก็ทำได้เลยไหมคะ อ่ะนี่เราก็จะละลายน้ำเกลือก่อนนะคะ ก็โดยเอาเกลือกับน้ำคนให้ละลายค่ะ
เกลือนี้ใช้ 300 กรัมนะคะต่อน้ำ
1.5 ลิตร
1.5 ลิตร คนธรรมดาเลยนะครับ
อันนี้เฉพาะน้ำดองอย่างเดียวนะคะ น้ำแช่อิ่มยังไม่ถึง ค่ะ เราต้องดองก่อนประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วค่อยมาล้างแล้วค่อยแช่น้ำปูนใสหรือน้ำแคลเซียมค่ะ
สูตรหนึ่งพอเขาแช่เกลือเสร็จเห็นไหมคะเขาก็ต้องแช่น้ำปูนใสเหมือนกัน ซึ่งน้ำปูนใสก็สูตรแบบเดียวกันแต่ว่า1 ชั่วโมง แต่ปริมาณไม่เหมือนกัน การแช่เกลือ ถ้าเกลือเราเค็มถูกไหมคะเราไม่ต้องไปปรับยี่ห้อเกลืออะไรเงี้ยถ้าเกลือเราเค็มเราทำตามสูตรใช่ไหมคะเราก็แช่น้อยหน่อย3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เพราะว่าปรุงที่มันเค็มแล้วก็3 ชั่วโมงได้แต่ถ้าเป็นเกลือสมุทรเกลือทั่วไปก็อาจจะแช่4 ชั่วโมง
อันนี้ครูใช้มะม่วงเนื้อมะม่วงเนี่ย3 กิโลใช่ไหมคะ อันนี้ครูก็จะชั่งทั้งหมด 30 กรัม
2 ชั่วโมง
ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำปูนใสได้นะคะ อันนี้ตัว เหมือนเป็นขั้นตอนแช่น้ำปูนใสอะค่ะ คืออันเนี้ยถ้าเราได้ 3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราไปล้างเหมือนขั้นตอนนั้นเลยล้างให้น้ำเกลือมันออกให้เยอะประมาณ 3-4 น้ำนะคะ แล้วเราก็มาแช่ในตัวเนี้ยประมาณ1 ชั่วโมง แล้วก็ไปล้างน้ำแล้วก็มาใส่ในน้ำแช่อิ่ม มีเกลือ มีน้ำตาล มีกรดซิตริก มีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ คนก่อนก็ได้ แล้วก็ไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลาย หรือให้เดือด สุดท้ายใส่ตัวน้ำส้มสายชูแล้วปิดไฟ นะแล้วก็ให้มันอุ่นลงคนให้อุ่นลงแล้วเอาเนื้อมะม่วงที่เราสะเด็ดน้ำแล้วจากที่เราแช่ตัวเนี้ยค่ะ เอามาแช่ไว้1 คืน8 ชั่วโมง พอเสร็จในกระบวนการแช่ไปแล้ว8 ชั่วโมงหรือข้ามวันในอุณหภูมิห้องนะ เราเอามะม่วงออกมา เอามะม่วงช้อนมะม่วงออกมาแต่น้ำดองเราไม่ทิ้งนะคะน้ำดองเอาไปตั้งไฟอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เราจะใส่ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยเพิ่มไปอีก100 กรัมนะคะแล้วก็เอามะม่วงอันเดิมเนี่ยลงไปแช่ ทิ้งไว้ประมาณอีกหนึ่งคืนหรือ8 ชั่วโมงก็ทานได้เลยน้ำอิ่มก็จะแทรกเข้าไปเรื่อยๆแต่ว่าเราจะเก็บออกได้ในวันที่ 4ก็ยังอยู่ได้นะคะเอาออกจากน้ำเชื่อมเลยแล้วเก็บแห้งๆอย่างที่ครูเก็บเนี่ยแต่อยู่ในตู้เย็นได้เป็นเดือน ค่ะ ก็คือน้ำส้มสายชูที่เราใส่ตอนสุดท้ายเพราะเราอยากจะให้รักษากลิ่นของความเป็นน้ำส้มสายชูอยู่ เพราะว่าเราเป็นการที่ดองที่สั้น สั้นนะคะความหอมของน้ำส้มสายชูมีส่วนที่ทำให้มะม่วงของเราอร่อย นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ใช่ค่ะ
ถ้าแช่ด้วยความเข้มข้นของน้ำตาลสูงเลยนะมันจะทำให้เนื้อผลไม้เนี่ยไม่เต่งไม่กรอบเท่าที่ควรเพราะว่าน้ำตาลมันแย่งกันเข้าไปในเนื้อผลไม้มันจะเหี่ยวมันจะนิ่ม understand โอเคนะคะเพราะฉะนั้นหลักการที่ถูกต้องคือแช่ตามลำดับเปลี่ยนน้ำแช่โอเคไหมคะอาจารย์เขายังทำน่ารักนะเปลี่ยนน้ำแช่แค่2 ครั้ง ส่วนทีมของเราด้วยความที่ว่ามะม่วงเราจะมีความจัดขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่แช่เกลือนะคะแต่เราจะแช่น้ำปูนใสเลยน้ำปูนใสรู้จักใช่ไหมคะปูนแดงทานกับหมาก ทำเป็นน้ำปูนใสเป็นไหมคะเป็น ไม่มีคำถามก็ทำได้เลยซึ่งอาจารย์ได้ทำมาแล้วนะคะแล้วก็ตวงใส่ขวดมาแล้วเนื้อมะม่วงของเราตรงนี้เราก็จะแช่ให้ท่วมกลุ่มนี้นะคะเราจะนำหน้าไปก่อนถ้าสังเกต2สูตรขั้นตอนจะเหมือนกันนะคะก็คือว่ามีการดองน้ำเกลือเพื่อให้มันคลายความเปรี้ยวโอเคไหมคะแล้วขั้นตอนต่อไปคือการดองน้ำปูนใส นะคะน้ำปูนใสนี้คือจะช่วยให้เนื้อมะม่วงเนี่ยมันแน่นแล้วก็มันกรอบนะคะเราจะแช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงใครอยู่ทีมนี้จับเวลาเลยค่ะพี่ขาจับเวลาเลย1 ชั่วโมง น้ำปูนใสนะคะมันมีข้อจำกัดคือจะต้องซื้อมาเป็นปูนแดงจะต้องมานั่งแช่น้ำข้ามคืนจนกระทั่งน้ำมันใสเอาตะกอนที่ผิวหน้าออกแล้วก็กะไม่รู้ว่าเอ๊ะแช่ไปแล้วเติมน้ำเมื่อไหร่มันจะหมดเมื่อไหร่มันจะดีปูนแช่ไว้ฉันยังไม่ได้ทำมะม่วงแล้วน้ำปูนฉันเหลือเก็บเยอะแยะจะเอาไปทำอะไรนึกภาพออกไหมคะเพราะยังไงปูนก็เป็นต้นทุนกิโลละเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ100 กว่าบาทอะค่ะ
กิโลนึงซื้อ10 บาท
ใช่ใช่ถุงละ10 บาท
ถุงละ 10 บาทแต่ของเราซื้อเป็นกิโล100 กว่าบาทอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็มี มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวัตถุเจือปนที่ใช้ทางอาหาร แคลเซียมคลอไรด์ค่ะ แคลเซียมคลอไรด์
อันตรายไหม
ไม่อันตรายค่ะ เป็น food grade อยู่แล้ว
เราจะไปซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ใน Shopee นะคะพิมพ์เลยค่ะคำว่าแคลเซียมคลอไรด์ ด้วยความที่มันแช่น้องน้ำปูนใช่ไหมคะเราต้องล้างน้ำสะอาด 1-2 น้ำจนกว่ามันจะใส นะ หรือไม่มั่นใจชิมเลยค่ะชิมเลยว่ามะม่วงมันไม่ฝาดแล้วมันไม่เฟื่อนแล้วก็ถือว่าใช้ได้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วเราก็พร้อมจะแช่ลงไปในน้ำแช่อิ่ม หลักการของคำว่าน้ำแช่อิ่มก็คือแช่ในน้ำเชื่อมจนน้ำตาลมันเข้าไปในเนื้อผลไม้จนมันอิ่มตัวนะคะแต่ว่าในที่นี้เราจะใช้ความร้อนช่วยเล็กน้อย คือแทนที่จะเป็นน้ำแช่อิ่มที่อุณหภูมิห้องพอเราต้มเดือดแล้วเรารอให้มันคลายร้อนนิดหน่อย นะคะคลายร้อนนิดหน่อยประมาณว่ามือจิ้มยังมีความร้อนรู้สึกสะดุ้งได้ นะแต่ไม่ถึงขั้นโอ้โหลวกนิ้วโอเคไหมคะแต่ไม่แนะนำให้จิ้มนะจ๊ะเดี๋ยวเชื้อโรคมันจะลงแนะนำเฉยๆว่าเอามาหยดก็ได้ นะหยดทีนี้หลังมือหนาหลังมือบางก็ แล้วแต่นะแต่คือค่อยมีความร้อนนิดหน่อยมันจะช่วยทำให้พวกน้ำเชื่อมน้ำเกลืออะไรพวกนี้มันซึมเข้าไปในเนื้อผลไม้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสูตรนะคะทางกลุ่มนี้เราก็จะไปต้มน้ำเชื่อมตามสูตรเลยส่วนผสมน้ำเชื่อมของกลุ่มนี้จะใช้สีเหลืองจากเม็ดพุดจีนโชว์เม็ดพุดจีนรู้จักไหมคะ เม็ดพุดจีนจะให้สีเหลืองตามธรรมชาตินะคะคุณครูขอลอง5เม็ดก่อน ต้มกับน้ำพอน้ำเดือดสีออกตักเม็ดพุดจีนออกถ้ามันแตกละเอียดมากอาจจะต้องกรองกรองเสร็จแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปต้มแล้วก็น้ำตาลเกลือกรดมะนาวใส่ลงไปเลยคนจนเดือดน้ำเชื่อมน้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายปิดเตาปิดเตาแล้วก็เติมน้ำส้มสายชู การผสมจะเหมือนกันแต่ของอาจารย์เขาจะใช้สีธรรมชาติสีสังเคราะห์เข้าช่วยสีสังเคราะห์คือสีเหลืองไข่ไก่ แค่อีกอย่างเงี้ยทำขายไม่ทันมะม่วงเราจะแก่ไปเรื่อยๆเราจะทำอย่างไรวิธีการทำก็คือเราจะดองมะม่วงในน้ำเกลือ ซึ่งจะกลายเป็นมะม่วงดองแล้วเก็บได้เป็นเดือนๆนึกอยากจะมาแช่อิ่มเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาออกมาหรือจะขายเป็นมะม่วงดองเอาไปจิ้มน้ำจิ้มก็ขายได้ซึ่งวันนี้เราก็จะสอนทำมะม่วงดองด้วยแต่มะม่วงดองนี้เราจะให้ดองใส่ถังเก็บเอาไว้1 เดือนแล้วค่อยมาคราวหน้าวิธีที่1คือจะเป็นการใช้หัวเชื้อสำเร็จรูปหัวเชื้อสำเร็จรูปอย่างนี้คือคำว่าหัวเชื้อดองมะม่วงใครอยากถ่ายรูปใครอยากอะไรมาถ่ายได้หรือพิมพ์คำว่าหัวเชื้อดองมะม่วงตามสูตรใน Shopee มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นหลายอะไรมากมายราคาเยอะแยะนะคะสิ่งสำคัญเวลาซื้ออะไรใดๆพยายามดูว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์นี้มีอย.ไหมเพราะมันมีการผลิตออกมามันอาจจะมีบริษัทที่ขี้โกงก็ได้นะคะ โดยส่วนใหญ่ในนี้ก็จะมีเกลือเป็นหลัก แล้วก็จะมีสารนะคะสารบางอย่างที่เขาใส่เข้ามาช่วยในเรื่องของสารกันราเพราะระหว่างดองเราดองเป็นเดือนใช่ไหมคะก็กันราแล้วก็บางเจ้าก็จะมีการใส่น้ำตาลขันทศกรลงไปด้วยก็จะทำให้มะม่วงที่ดองเนี่ยนอกจากเปรี้ยวเหมือนไส้กรอกอีสานหมักอะนอกจากเปรี้ยวแบบนั้นแล้วก็จะมีความหวานด้วยนิดหน่อยก็เรียกว่าสามารถเอามาปอกขายเป็นมะม่วงดองมะม่วงเปรี้ยวๆอะมะม่วงดองได้เลย กลุ่มที่ 2จะเป็นการดองเกลือล้วนๆมะม่วงตรงนี้ประมาณ5กิโล กลุ่ม2อยู่ไหนเอ่ยกลุ่ม2หยิบมะม่วงใส่ลงไปในนี้ล้างสะอาดแล้วสะเด็ดให้แห้งนะคะให้หมาด นะคะแล้วก็เอามะม่วงใส่ลงไปในถุงถุงมันกว้างไม่พอที่จะครอบลงไปค่ะก็คือแหกๆมันไว้ น้ำ4 โลครึ่งเกลือ5ขีด เม็ดเนี่ยเม็ดแคลเซียมคลอไรด์อันนี้ช่วยให้ในระหว่างดองเนี่ยเนื้อมันจะไม่เปื่อย นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ25อาจารย์ไม่มีแคลเซียมคลอไรด์เอาน้ำปูนใส4 ลิตรครึ่ง โอเคไหมน้ำปูนใสที่ทำใสมาแล้วอะ4 ลิตรครึ่งแล้วเกลือ5ขีด แต่ถ้ามีแคลเซียมคลอไรด์น้ำก็4 ลิตรครึ่งเกลือ5ขีดแคลเซียมคลอไรด์25 กรัม โอเคยัง นะแต่พยายามกดมันลงไปกดมะม่วงให้มันจมลงไปโอเคไหมคะ ตรงเนี้ย เนี่ยรัดหนังยางแล้วก็ติดสติกเกอร์ไว้ว่าถังนี้ของเรา นะคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณถ้าใครอย่าเปลี่ยนฝากันนะเปลี่ยนฝากันไม่รู้แล้วนะ เดือนหน้าจะมาใหม่ สูตรใหม่
เดือนหน้าจะเจอกันอีกเหรอ
เจอ
โอเคเลย
เดือนหน้ามาใหม่จะได้รู้ว่าอีแช่อิ่มสดอีแช่อิ่มสดอีแช่อิ่มดอง ไม่เหมือนกัน โอเคไหมแต่ดองอันเนี้ยสามารถเอาไปเป็นมะม่วงดองแล้วก็จิ้มพริกเกลืออะไรได้
พวกเราทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์และก็พิธีกรวิทยากรทั้งหลายนะฮะที่มา นำทีมมาสอนพวกเราให้มีวิชาชีพ อนาคตพวกเราคงสดใสอ่ะเพราะว่านำวิชาที่ได้นี้ ไปทำกันนะครับอย่าลืมไปทำกันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ